วันนี้ที่หอประชุมโรงเรียนอนุบาลคำชะอี ตำบลน้ำเที่ยง อำเภอคำชะอี จังหวัดมุกดาหาร นายแพทย์วรวัฒน์ แสงวิภาสนภาพร ในฐานะประธานกรรมการคณะกรรมการบริหารองค์กรแพทย์ โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ นำหน่วยแพทย์พระราชทานโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ ออกหน่วยให้บริการตรวจสุขภาพแก่ประชาชน เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร เนื่องในโอกาสวันนวมินทรมหาราช วันที่ 13 ตุลาคม 2567 และเพื่อสนองพระปณิธาน สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ในการให้บริการรักษาผู้ป่วยยากไร้ ที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลให้มีโอกาสเข้าถึงการรักษาที่มีคุณภาพ โอกาสนี้ได้มอบกระเป๋ายาสามัญประจำบ้านพระราชทานจำนวน 500 ชุด ให้แก่นายไกรเอี่ยมจุฬา รองผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหาร เพื่อเชิญไปมอบให้แก่ราษฎรในพื้นที่ต่อไป โดยมีผู้เข้ารับบริการตรวจสุขภาพจำนวน 501 คน กลุ่มโรคที่พบมาก 5 อันดับแรก ได้แก่ระบบจักษุ ระบบกล้ามเนื้อกระดูกและข้อ ระบบทางเดินอาหาร ระบบประสาท และระบบหัวใจและหลอดเลือด ในการนี้ได้ลงพื้นที่เยี่ยมผู้ป่วยติดเตียงจำนวน 3 ราย พร้อมมอบกระเป๋ายาสามัญประจำบ้านพระราชทาน อย่างความซาบซึ้งในพระกรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น